สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกติ โดยเฉพาะถ้าเลือดออกเยอะมาก หรือว่ามีลิ่มเลือดก้อนใหญ่ ๆ ปนมาด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตได้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย
ครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรปล่อยผ่านด้วยเนอะ
แน่นอนค่ะ คือการทำความเข้าใจอาการตัวเองเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าแบบไหนคือปกติ แบบไหนคือสัญญาณเตือน แล้วก็มีทางเลือกในการดูแลรักษายังไงบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานเลย แบบไหนที่เรียกว่าประจำเดือนปกติครับ
ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ เราจะดูอยู่ประมาณ 4 อย่างค่ะ อย่างแรกคือความสม่ำเสมอรอบเดือนควรจะมาทุกๆ 21-35 วัน
ครับ 21-35 วัน
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 คือระยะเวลาไม่ควรจะเกิน 7 หรือ 8 วันค่ะ
ไม่เกินสัปดาห์นิด
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ปริมาณอันนี้สำคัญไม่ควรเกิน 80 มิลลิลิตรต่อรอบเดือน
ๆ 80 มิลลิลิตรนี่วัดยากเหมือนกันนะครับ มีวิธีเทียบง่ายๆไหมครับ
มีค่ะ เทียมง่ายๆก็คือถ้าเราเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบชุ่มเต็มแผ่นทุกๆ 2-3 ชั่วโมง หรือรวมๆแล้วประมาณ 4 แผ่นต่อวัน อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
อ๋อ โอเคครับ ถ้าบ่อยกว่านั้นคือเริ่มเยอะ
ใช่ค่ะ ถ้าต้องเปลี่ยนทุกชั่วโมง 2 ชั่วโมงอันนี้คือมากไปแล้วค่ะ สุดท้ายคือสีค่ะ สีปกติก็มีได้ตั้งแต่แดงสดไปจนถึงแดงคล้ำหรือสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าสีแปลกๆ อย่างเทาเขียว
อันนั้นควรไปพบแพทย์ค่ะ อาจจะมีปัญหาอื่นได้
เข้าใจครับ แล้วทีนี้ประเด็นเรื่องลิ่มเลือดล่ะครับ ที่หลายคนกลัว
ค่ะ เรื่องลิ่มเลือดจริง ๆ แล้วการมีลิ่มเลือดเล็ก ๆ น้อย ๆ โดยเฉพาะวันมามากเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มันเกิดจากกลไกธรรมชาติ คือพอเลือดออกมาเร็วหรือออกมาเยอะ ร่างกายเราสร้างสารป้องกันเลือดแข็งตัวออกมาไม่ทัน มันก็เลยจับตัวเป็นลิ่มเล็ก ๆ ได้
อ๋อ เป็นกลไกปกติ
ใช่ค่ะ แต่สัญลักษณ์ที่ต้องสังเกตคือ ถ้าลิ่มเลือดมันใหญ่กว่าเหรียญ5 บาทอะค่ะ ประมาณ 2 เซนติเมตรขึ้นไป
เหรียญ5 บาท
ค่ะ แล้วก็เจอบ่อยๆ แบบทุก 2-3 ชั่วโมง ก็เจอลิ่มเลือดใหญ่ ๆ แบบนี้ อันนี้แหละค่ะคือสัญญาณชัดเจนของภาวะเลือดออกมาก หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่าเมโนราเจีย
Menorrhagia
ค่ะ ซึ่งนิยามง่ายๆของเมโนราเจียก็คือการสูญเสียเลือดมากกว่า 80 มิลลิลิตรต่อรอบเดือน หรือมีประจำเดือนนานเกิน 7 วัน
สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่พอจะสังเกตเองได้คืออะไรครับ
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบชุ่มมากๆ ทุก 1-2 ชั่วโมง
ทุกชั่วโมง2 ชั่วโมงเลย
ค่ะ หรือบางคนหนักถึงขั้นต้องตื่นนอนกลางดึกเพื่อมาเปลี่ยนผ้าอนามัย อันนี้ก็เป็นสัญญาณสำคัญเลยค่ะ
ฟังดูเราก็น่ากังวลจริง ๆ ครับ ถ้าเจอแบบนี้งั้น checklist สั้น ๆ เลยครับ เมื่อไหร่ที่ควรต้องไปหาหมอแน่ๆแล้ว
โอเคค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ 1 คือเลือดออกนานเกิน 7 หรือ 8 วัน 2 คือปริมาณมากแบบที่บอกเมื่อกี้ เปลี่ยนผ้าอนามัยชุ่มทุกชั่วโมง หรือตื่นก่อนดึกมาเปลี่ยนบ่อยๆ 3 คือมีลิ่มเลือดก้อนใหญ่ขนาดเกินเหรียญ5 บาทเป็นประจำ 4 คือรอบเดือนมาไม่สม่ำเสมอมากๆ หรือขาดหายไปนานๆ 5 คือมีอาการปวดท้องรุนแรงมากผิดปกติ และ 6 อันนี้สำคัญมาก คือเริ่มมีอาการของภาวะโลหิตจางค่ะ เช่น รู้สึกเหนื่อยง่ายมากๆ อ่อนเพลีย วิงเวียน หน้าซีด ใจสั่น
โลหิตจางนี่เป็นผลกระทบโดยตรงเลยใช่ไหมครับ จากการเสียเลือดเยอะ
ถูกต้องค่ะ การเสียเลือดมากติดต่อกันนานๆ ทำให้ร่างกายสูญเสียธาตุเหล็กไปเยอะ ก็เกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กหรือ Iron Deficiency Anemia
ครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเรี่ยวแรงในชีวิตประจำวันเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เหนื่อยง่าย ใจสั่น เวียนหัว แล้วที่น่าสนใจคือบางทีภาวะขาดธาตุเหล็กเองเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้กล้ามเนื้อมดลูกทำงานได้ไม่ดี การบีบตัวไล่เลือดอาจจะแย่ลง ทำให้เลือดออกมากขึ้นไปอีกได้เหมือนกัน เป็นวงจรไปเลย
อ๋อ เป็นวงจรได้ด้วย
ค่ะ แล้วแน่นอนว่ามันกระทบคุณภาพชีวิตโดยรวม ทั้งเรื่องความเครียดความกังวลต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับผม แล้วสาเหตุล่ะครับ อะไรทำให้เลือดออกเยอะขนาดนี้ได้บ้าง
สาเหตุมีได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มที่พบบ่อยที่สุดคือความผิดปกติที่โครงสร้างของตัวมดลูกเองค่ะ
ที่ตัวมดลูกเลย
ใช่ค่ะเช่นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก
จริง
หรือที่เรียกกันว่า fibroids อันนี้เป็นก้อนเนื้อชนิดดีนะคะ ไม่ใช่มะเร็ง แต่ก็ทำให้เลือดออกมาก ปวดท้องได้
พบบ่อยไหมครับไฟบรอยส์เนี่ย
พบบ่อยค่ะ หรืออาจจะเป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูก polyps ก็ทำให้เลือดออกผิดปกติได้เหมือนกัน แล้วก็อีกภาวะหนึ่งที่สำคัญคือ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในกล้ามเนื้อมดลูก หรือ adenomyosis อันนี้มักจะทำให้ปวดท้องรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามรอบเดือนค่ะ
อาการมันคล้ายๆกันไหมครับพวกนี้
คล้ายกันได้ค่ะ ต้องอาศัยการตรวจเพิ่มเติมเพื่อแยกโรค
ครับ แล้วนอกเหนือจากปัญหาที่ตัวมดลูกโดยตรงล่ะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มฮอร์โมนไม่สมดุลค่ะ เช่น ภาวะที่เอสโตรเจนเด่น หรือภาวะที่ไข่ไม่ตกเรื้อรัง อย่างในกลุ่มอาการ PCOS หรือช่วงวัยใกล้หมดประจำเดือน ฮอร์โมนก็จะเริ่มไม่คงที่
โรคอื่นๆ เกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวค่ะ อย่างโรคไทรอยด์ทั้งไทรอยด์เป็นพิษ หรือไทรอยด์ต่ำก็ส่งผลต่อรอบเดือนได้ หรือโรคเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดบางชนิด ก็ทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติค่ะ
แล้วพวกยาหรืออุปกรณ์คุมกำเนิดล่ะครับ
มีผลค่ะ ยาบางชนิด เช่น ยาละลายลิ่มเลือด หรือแม้แต่ยาแก้ปวดบางตัวถ้าใช้เยอะๆ ส่วนห่วงอนามัยชนิดที่เป็นทองแดง Copper IUD ก็อาจจะทำให้ประจำเดือนมามากหรือนานขึ้นได้ในบางคนค่ะ
โอเคครับ สาเหตุหลากหลายจริง ๆ พอไปหาคุณหมอแล้วขั้นตอนการวินิจฉัยส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยคือการซักประวัติค่ะ คุณหมอจะถามละเอียดมากเกี่ยวกับลักษณะประจำเดือน อาการต่างๆ การจดบันทึกรอบเดือนของตัวเองไปให้คุณหมอดูเนี่ยช่วยได้มากๆเลยนะคะ
จดเป็นไดอารี่รอบเดือนไปเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นประโยชน์มาก แล้วก็จะมีการตรวจภายในเพื่อดูความผิดปกติเบื้องต้นค่ะ จากนั้นที่สำคัญมากๆ คือการตรวจเลือดค่ะ จะตรวจดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด CBC เพื่อดูว่ามีภาวะซีดหรือโลหิตจางไหม และตรวจระดับธาตุเหล็กสะสมในร่างกายเฟริติน
ครับ เพื่อดูภาวะขาดธาตุเหล็ก
ถูกต้องค่ะ ส่วนเครื่องมือหลักที่ใช้ดูโครงสร้างมดลูกอวัยวะในอุ้งเชิงกราน ก็คืออัลตราซาวด์ค่ะ โดยเฉพาะการทำอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอด จะให้ภาพที่ชัดเจนมาก เห็นเนื้องอก ติ่งเนื้อ หรือความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ดี
อัลตราซาวด์นี่เป็นเครื่องมือหลักเลย
เป็นเครื่องมือหลักเลยค่ะ ในบางกรณีที่ต้องการรายละเอียดมากขึ้น หรือสงสัยภาวะที่ซับซ้อน อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมเช่น MRI หรือการส่องกล้องตรวจโพรงมดลูก hysteroscopy
Hysteroscopy นี่คือส่องกล้องเข้าไปดูข้างในเลย
ใช่ค่ะ ใช้กล้องเล็กๆ สอดผ่านปากมดลูกเข้าไปดูในโพรงมดลูกโดยตรง ข้อดีคือเห็นภาพชัดเจนมาก แล้วก็ถ้าเจอติ่งเนื้อเล็กๆ บางทีก็สามารถใช้เครื่องมือตัดออกมาได้เลยในคราวเดียวกัน
อ๋อ คือตรวจและรักษาไปพร้อมกันได้เลยในบางกรณี
ค่ะ ถ้าเป็นติ่งเนื้อเล็กๆ นะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีการเก็บชิ้นเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกไปตรวจ endometrial biopsy ถ้าสงสัยภาวะที่ร้ายแรงกว่านั้น
ครับผม พอวินิจฉัยได้รู้สาเหตุแล้ว แนวทางการรักษามีทางเลือกอะไรบ้างครับ
ทางเลือกมีหลาย ๆ มากค่ะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย ทั้งสาเหตุ ความรุนแรงของอาการ อายุของผู้ป่วย และที่สำคัญคือความต้องการมีบุตรในอนาคตค่ะ
ครับ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อนครับ
โดยทั่วไปจะเริ่มจากการใช้ยาก่อนค่ะ เป็นอันดับแรก ๆ แบ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมน อย่างยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs พวกไอบูโพรเฟนอะไรพวกนี้ นอกจากลดปวดแล้วมันช่วยลดปริมาณเลือดประจำเดือนได้ด้วยนะคะ หรือยา tranexamic acid ตัวนี้จะออกฤทธิ์ช่วยให้เลือดหยุดโดยตรงเลยค่ะ
ครับ ยากลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมน
ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มก็คือยาที่ใช้ฮอร์โมน อันนี้ก็มีหลายแบบที่รู้จักกันดีก็คือยาคุมกำเนิด ทั้งชนิดเม็ด ชนิดฉีด หรือแผ่นแปะ ก็ช่วยปรับฮอร์โมนและลดเลือดได้ แต่ตัวที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ ในการลดเลือดประจำเดือนที่ผิดปกติ คือห่วงอนามัยชนิดปล่อยฮอร์โมน หรือไมรีนาค่ะ
มิเลนาตัวนี้พิเศษยังไงครับ
ตัวเนี้ยจะค่อยๆ ปล่อยฮอร์โมนโปรเจสติน ปริมาณน้อยๆ ออกมาเฉพาะที่บริเวณโพรงมดลูกโดยตรงเลยค่ะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางลง ประจำเดือนน้อยลงมากๆ หรือบางคนอาจจะไม่มีประจำเดือนเลย ซึ่งในหลาย ๆ กรณีเนี่ยประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการผ่าตัดเลยนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าใช้ยาไม่ได้ผล หรือมีก้อนเนื้องอกใหญ่ๆล่ะครับ
ค่ะ ถ้ายาไม่ได้ผลหรือมีปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นเนื้องอกหรือติ่งเนื้อขนาดใหญ่ ก็จะพิจารณาเรื่องหัตถการหรือการผ่าตัดค่ะ ถ้าผู้ป่วยยังต้องการมีบุตรในอนาคต หรือต้องการเก็บมดลูกไว้ ตัวเลือกหลักก็คือการผ่าตัดเลาะเอาเฉพาะเนื้องอกออก myomectomy ค่ะ
เอาออกแต่ก้อนเนื้องอก มดลูกยังอยู่
ใช่ค่ะ เก็บมดลูกไว้ ซึ่งการผ่าตัดก็มีทั้งแบบสองกล้อง ซึ่งแผลจะเล็กฟื้นตัวเร็ว หรือแบบเปิดหน้าท้องสำหรับก้อนที่ใหญ่มากๆ หรือตำแหน่งที่ผ่าตัดยากค่ะ
ครับผม แล้วถ้าไม่ต้องการมีลูกแล้ว มีทางเลือกอื่นอีกไหมครับ นอกจากผ่าตัดเลาะเนื้องอก
มีค่ะ ถ้าไม่ต้องการมีบุตรแล้ว และปัญหาหลักคือเลือดออกมาก อาจจะมีทางเลือกคือการจี้ทำลายเยื่อบุโพรงมดลูก endometrial ablation ค่ะ
จี้ทำลายเลย
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ความร้อนหรือพลังงานรูปแบบอื่นเข้าไปทำลายเยื่อบุโพรงมดลูก ทำให้ประจำเดือนน้อยลงมากๆ หรืออาจจะหมดไปเลย แต่ข้อสำคัญคือ ห้ามตั้งครรภ์เด็ดขาดหลังทำหัตถการนี้ เพราะจะอันตรายมากค่ะ อีกทางเลือกสำหรับเนื้องอกคือ การอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเนื้องอก uterine artery embolization หรือ UAE ค่ะ วิธีนี้จะทำให้เนื้องอกค่อยๆ ฝ่อลง แต่ก็ไม่แนะนำในคนที่ยังต้องการมีบุตรนะคะ
เข้าใจครับ มีหลายทางเลือกเลยแล้วถ้าอาการหนักจริง ๆ หรือว่าไม่ต้องการเก็บมดลูกไว้อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ ในกรณีที่อาการรุนแรงมาก รักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผล หรือผู้ป่วยตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าไม่ต้องการมีบุตร และต้องการแก้ปัญหาให้หายขาด ทางเลือกสุดท้ายก็คือการผ่าตัดมดลูกออก hysterectomy ค่ะ
ผ่าตัดมดลูกออกไปเลย
ใช่ค่ะ วิธีนี้เป็นการรักษาที่หายขาดแน่นอนสำหรับเรื่องเลือดออกผิดปกติจากตัวมดลูก แต่ก็ต้องยอมรับว่าจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีกต่อไป และอาจจะมีผลกระทบอื่น ๆ ตามมาได้บ้าง แล้วแต่ว่าผ่าตัดเอารังไข่ออกไปด้วยหรือไม่ค่ะ
เป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปถือเป็นทางเลือกสุดท้าย ปัจจุบันนี้แนวโน้มการรักษาก็มุ่งไปที่การรักษาที่ตรงจุด แม่นยำ และรุกล้ำร่างกายน้อยลงเรื่อย ๆ ค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนมาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วก็คือ ประจำเดือนมามากผิดปกติ มีลิ่มเลือดก้อนใหญ่ ๆ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะทนอยู่กับมันเลยนะครับ มันมีสาเหตุและก็มีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลายมาก ๆ จริง ๆ
คนลังเลที่จะไปปรึกษาแพทย์ค่ะ แล้วก็ใช้ข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้เป็นเหมือนกับแนวทางเบื้องต้น เพื่อจะได้ไปพูดคุยสอบถามกับคุณหมอ และตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ การรับฟังเสียงร่างกายตัวเองนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ วันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้เราได้คิดกันต่อก็คือ ในอนาคตที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับการดูแลปัญหาสุขภาพสตรีในด้านนี้ มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างนะ น่าคิดเหมือนกันนะครับ